ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาอัปเดตถั่วฝักยาวนะครับ ที่ปลูกไว้ ตอนนี้ก็เริ่มจะติดฝักแล้วนะครับ ถั่วฝักยาว ก็จริงๆถั่วฝักยาวเนี่ย หลายๆท่านก็น่าจะปลูกอยู่นะ นะครับ ถั่วฝักยาวหลายๆท่านก็น่าจะปลูกได้ แต่ว่าการจะปลูกแบบอินทรีย์เนี่ย หรือว่าปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนี่ก็ ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเจอกับอุปสรรคในเรื่องของ พวกแมลงหนอนนะครับ ที่จะมากิน ต้นถั่ว เพราะว่าหรือว่ามดเนี่ยเขาจะชอบนะครับ ถั่วฝักยาวนะอันนี้ก็ พยายามจะต้องคอยดูแลนะครับ ถ้าเจอก็จะ เด็ดทิ้งนะครับ แต่ก็มาถึงตอนนี้ก็เริ่มติดฝักแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการนะครับ อันนี้ชุดนี้ก็ได้ลงไว้ใหม่เนี่ย แต่ก็ใบก็มีพรุนนะครับ ใบเป็นรู น่าจะโดนตัว เต่านะครับ เต่าทอง มากินนะครับ เพราะว่ามันอ่อน เวลาต้น เริ่มโตใหม่ๆเนี่ย ยอดมันจะอ่อนมากนะครับ พวก แมลงหนอนอะไรเงี้ยเขาจะชอบ อันนี้ก็เริ่ม ลงไว้ใหม่นะครับ ชุดนี้ก็ลงไว้ใหม่เหมือนกัน ถั่วฝักยาวของ ลำน้ำพองสองนะครับ ก็จะลงไว้ อันนี้เป็นฟักทองนะครับ ฟักทองนี้ทดลองปลูกดู ขึ้นมาก็เลย ทำการเลี้ยงบำรุง ฟักทองเนี่ย ตัว เต่าทองเขาจะไม่กินแต่ว่าก็จะไม่ทำให้เสียหายนะ แต่ว่าแตงไทยเนี่ย แตงไทยดูดูครับ แตงไทย แตงไทยนี่ ไม่เหลือ โตไม่ทันนะครับ เพราะว่าเต่าทองกินหมด ในนี้ก็คือเอาทดลองเอากระถางครอบไว้นะครับ เพื่อป้องกัน ไอ้แมงเต่าที่จะมากินก็เดี๋ยวดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ถ้าเปิดแบบนี้กินกินหมดนะครับ เต่า เขาชอบกินแตงไทย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็เดี๋ยวจะเอาถั่วฝักยาวมาลง นะครับ อันนี้ก็เตรียมดินไว้แล้ว นะครับ แล้วก็มีการเปิดแปลงใหม่นะ แปลงใหม่อันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะลงถั่วฝักยาวนะครับชุดนี้ ก็เตรียมดินไว้แล้ว ชุดนี้ก็เอาปลูกลงผักบุ้งไว้นะครับผักบุ้ง ก็ งามอยู่นะครับ ผักบุ้งผักบุ้งจีน ส่วนแปลงนี้ก็ เปิดไว้ใหม่นะครับเพิ่งผสมดินวันนี้ ก็เดี๋ยวจะหมักดินไว้ก่อนนะครับ หมักดินไว้ก่อนสัก อ่าสักสิบวันนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องลง ในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับ ตั้งใจว่าจะปลูกถั่วฝักยาว เป็นเป็นพืชหลักนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องทำค้างทำอะไร ส่วนค้างแบบนี้ก็ทดลองดูก็ น่าจะเหมาะนะครับเหมาะสำหรับการปลูกถั่วฝักยาวเพราะว่า ถ้ายอดเขาเลยเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีครับว่าถ้าทำ อ่าไม้ค้างโปร่งๆเนี่ยอาจจะช่วยลดในเรื่องของแมลงได้นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ